เรียนรู้ การเรียนรู้จะเกิดประสิทธิภาพได้ ถ้าเรียกว่าต้องมีสัมมาทิฏฐิ นะมีใจที่ปราศจากอคติไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัว ไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลา สามารถเปิดใจในการศึกษาไม่ได้เชื่ออะไรแบบมั่วซั่ว ไม่ได้เชื่อแบบงมงายแต่เชื่อเพราะประจักษ์แก่ตน ประจักษ์ได้เพราะเรียนรู้ได้ เพราะเห็นได้ นะ การศึกษา ที่ปราศจากอคติก็ต้องมีการน้อมใจด้วยศรัทธา นะมีศรัทธามีความนอบน้อมนะเวลาที่พวกเราเข้ามาศึกษาแล้ว อยู่กับครูบาอาจารย์แล้ว ใจที่หยาบกระด้าง ไม่สามารถรองรับธรรมะ ขั้นละเอียดได้ นะ ใจที่ละเอียดใจที่น้อมใจที่เคารพต่อวิชา นะเคารพต่อพระพุทธเจ้าเคารพต่อพระธรรม ใจที่เคารพต่อครูบาอาจารย์ ใจที่น้อมใจในการศึกษาเนี่ย จะเกื้อกูลให้เราเรียนรู้ธรรมะขั้นละเอียดได้ นะธรรมะยิ่งธรรมะละเอียดใจดวงนั้นก็ต้องละเอียดไปด้วย นะ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยคือความจริงอันประเสริฐซึ่งความจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว ไม่จำกัดกาลเวลาสถานที่มีอยู่ทั่วไปเลย นะเพียงแต่ว่าใจของเราเนี่ยมันหยาบด้านเกินไปเพราะเราไม่เคยชำระ ใจที่มันหยาบด้านก็เลยไม่สามารถรองรับธรรมะขั้นละเอียดได้ นะการที่เราเข้ามาศึกษานี่ไม่ใช่อะไร เพื่อชำระ ความสกปรกของใจให้มันเบาบางลง นะเวลาใจของเราเนี่ยมันขี้คายทิฏฐิขี้คายอาตา มีทานมีจาคะมีความเสียสละ มีความรับผิดชอบ มันจะเกื้อกูลสติปัญญาในการเรียนรู้ นะ มีน้ำใจ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความรับผิดชอบไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน มีการเจริญสติมีกำลังสติที่ตั้งมั่น เรียกว่ามีสติสมาธิ จะเกื้อกูลในการศึกษาให้เราเห็นความจริงที่มีอยู่แล้วนี้ประจักษ์ขึ้นมาตามลำดับ ความจริงไม่เคยหลบเราไปไหน ความจริงนี่เปิดเผยอยู่พร้อมให้เราศึกษาอยู่ตลอดเวลา แต่ที่เราเห็นไม่ได้เพราะ กิเลสมันหนาเกินไป นะ เราจึงมาเรียนรู้ในการทำลายทิฏฐิ นะทำลายอัตตาทำลายความเหนียวแน่นทำลายความโลภความโกรธความหลงให้สิ่งเหล่านี้มันเบาบางลงไป นะด้วยการฝึกฝนอบรมตน นะการฝึกฝนอบรมตนด้วยจิตสำนึก รู้จักคุณค่าของสิ่งที่เกื้อกูลชีวิตตน นะ ชีวิตของเราดำเนินไปด้วยสิ่งไหน ให้ศึกษาสิ่งนั้น อะไรคือสิ่งที่เกื้อกูลชีวิตตนก็ศึกษาสิ่งนั้น แล้วก็ทำความนอบน้อมเคารพต่อสิ่งที่เกื้อกูลชีวิตตน อะไรที่ทำให้เราเป็นโทษ นะ ทำให้เราทุกข์ใจกังวลใจอะไรเป็นเหตุ ก็ควรละสิ่งนั้น นะเรียนรู้ในการละสิ่งนั้นละความเห็นผิด นะความสำคัญผิดความถือผิด นะความโลภความตระหนี่ขี้เหนียว นะเรียนรู้ชำระล้างของใจชำระล้างจิตใจของเราออกไป นะด้วยน้ำใจคือทาน นะน้ำใจเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรามีมาก น้ำใจเนี่ยคือน้ำใจ แม้ไม่มีมากก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ นะ แม้ไม่มีอะไรเลยก็ยังมี ดวงตา ที่สามารถมองด้วยความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้ นะ มีปาก นะ ที่ไม่พูดกระทบกระเทียบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดดูหมิ่น นะไม่พูดยกตนข่มผู้อื่น พูด ด้วยหวังเกื้อกูลประโยชน์ให้เกิดความเข้าใจ ให้เกิดประโยชน์แก่กันให้กำลังใจกัน นะมีสองมือ ช่วยได้ นะช่วยเก็บขยะทำความสะอาดดูแลความเรียบร้อยแม้แต่ที่อยู่ของตัวเอง นะกุฏิเสนาสนะทางเดิน ศาลาหอฉันอะไรที่เราใช้ประโยชน์ร่วมกันก็ช่วยกันดูแลรักษา นะ สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนออกมาจากใจของเรา นะ สิ่งที่เราปฏิบัติออกมาภายนอกเนี่ยมันสะท้อนจิตใจของเรา นะที่อยู่ของเรา นะเราดูแลที่อยู่ตัวเองดีมันก็สะท้อนจิตใจของเรา นะมันจะปลอดโปร่งโล่งสบาย นะจิตใจของเรา เหมาะแก่การเจริญจิตตภาวนาเวลาที่เรากลับมานะจากไปช่วยงานครูบาอาจารย์มาแล้วกลับมาถึงกุฏิปุ๊บก็พร้อมที่จะ ประพฤติปฏิบัติความเพียรเจริญสติต่อ เรียกว่าเป็นการสร้างเหตุให้การเรียนรู้ของตนเอง นะได้เกื้อกูล